สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำบุญไหว้พระกันที่ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดณวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรเที่ยวชมตำนาน นครชัย ยบวร หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพระเกจิอาจารย์ดังแห่งเมืองพิจิตร ผู้เชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ ประวัติวัดบางคลานหรือวัดคงคาราม มีชื่อ อีกอย่างอื่นอีกหลายชื่อคือวัดหิรัญญาราม วัดของหลวงพ่อเงินวัดตะโก พร้อมสักการะอดีตเจ้าวาดหลวงพ่อเงินพุทธโชพุทธโชคตั้งอยู่ที่ตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร วัดบางคลานเป็นวิหาร ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านและผู้คนศรัทธาเข้ามาทำการสักการะกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปแล้วยังเป็น โบสถ์ประเภทวัดลาดอันเป็นแหล่งรวมวัตถุมงคลและพื้นที่ศึกษาประวัติศาสตร์ พุทธ เอ่อพระพุทธรูปโบราณเครื่องปั้นดินเผา ถ้วยชามสังคโลกอีกด้วย ก่อนอื่นเรามาดู ประวัติวัดบางคลาน หลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรกันก่อนนะครับ สำหรับประวัติของวัด บางคลานหรือวัดหิรัญญารามมีอายุเกือบสองร้อยปี มีชื่อเรียกอย่างอื่นว่าวัดคงคาราม วัดของหลวงพ่อเงินวัดตะโก บางครั้งเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อเงินบางคลานเป็นวัดลาด สังกัดสงฆ์คณะ ฝ่ายมหานิกายตั้งอยู่ริมแม่น้ำนาดเก่า ในตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร ปัจจุบันพระครู พิสุทธิวรากรเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ วัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลาน ตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ วัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานเป็นวัดที่หลวงพ่อเงินพุทธโชค สร้างขึ้น สาเหตุที่หลวงพ่อเงินสร้างวัดนี้ขึ้นเพราะท่านได้พิจารณาเห็นว่าเป็นวัดที่สงบ และอยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนมากนัก เป็นสถานที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งนี้เพราะสถานที่ พื้นที่สมัยนั้นเป็นป่ารกทึบ มีสัตว์ร้ายนานาชนิด และมีสัตว์อุดมสมบูรณ์หลากหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก สภาพเดิมของวัดเริ่มเป็นเพียงสำนักสงฆ์ธรรมดา มีกุฏิหลังคามุมแฝบอย่างง่ายๆเพียงหนึ่งหลัง เมื่อหลวงพ่อเงินมาจำพรรษาและได้สร้างวัดนี้ขึ้นท่านได้นำ ต้นโพมาหนึ่งต้นจากวัดคงคาราม มาตั้งไว้เพื่อ ความสงบร่มรื่น เป็นที่ราบรื่นของวัด สิ่งก่อสร้างภายในวัดมีพิพิธภัณฑ์นครชัยบวร เป็นพิพิธภัณฑ์ รูปมณฑปสองชั้น ชั้นบนประดิษฐานรูปหล่อเท่าองค์จริงของหลวงพ่อเงิน ชั้นล่างเป็นที่แสดงโบราณวัตถุต่างๆที่ทางวัดบางคลานได้สะสมไว้ โดยส่วนใหญ่จะเป็น วัตถุ ที่ผู้คนนำมาถวายแด่หลวงพ่อเงิน เช่น พระพุทธรูป พระพิมพ์ เครื่องปั้นดินเผา มาดูประวัติหลวงพ่อเงิน แห่งวัดบางคลานพิจิตรกันหน่อยนะครับ ประวัติหลวงพ่อเงินพุทธโชคเดิมท่าน ชื่อเดิมท่านชื่อว่าเงิน เกิดเมื่อ พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงกับรัชกาลที่หนึ่ง คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเงินท่านเกิดเมื่อพุทธศักราช สองพัน สามร้อยห้าสิบสาม บิดาชื่ออูมารดาชื่อฟัก ท่านเป็นท่านเกิดที่บ้านบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร บิดาเป็นชาวบางคลาน มารดาเป็นชาวแสนต่อ อำเภอขานุวรลักษ์บุรี แสนต่อ ในโบราณสมัยก่อนนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร มีพี่น้องรวมทั้งสิ้น หก คนด้วยกัน ท่านเป็นคนที่สี่ ของครอบครัว ประวัติเส้นทางเดินทางก่อนที่ท่านเข้าสู่ ร่มกาสาวพักของพระพุทธศาสนาเริ่มด้วยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบหก ตอนเด็กๆท่านได้ไปอยู่กับลุงของท่านชื่อนายช่วง ที่กรุงเทพและได้เข้าเรียนที่บ้านตอปุ หรือวัดชนะสงคราม จังหวัดพระนคร ในปัจจุบัน เมื่ออายุ ได้ สิบสอง ปี หรือพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบห้า ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรได้ศึกษาธรรมวินัย ท่านได้ไปถวายตัวเป็น ศิษย์เพื่อศึกษาศิลปะวิชาคมตลอดจนเรียนวิปัสสนาธุระ ในทางเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรี จา เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ณ วัดระฆังโพสิตาราม เรียน เวทวิทยาการต่างๆ คัมภีร์มูลกระจาย เวทมนต์คาถาและวิทยาการต่างๆจนแตกฉาน พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม พออายุใกล้อุปสมบทท่านได้สึกจากสามเณร และ เมื่อครบอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ท่านก็ได้อุปสมบทที่วัด ตองปุหรือวัดชนะสงคราม มีฉายาว่าพุทธโชค ได้ร่ำเรียนวิปัสสนาอยู่สามพรรษา และได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมะ จนแตกฉาน แล้วทำการฝึกฝนวิปัสสนาจนมีญาณสมาธิแก่กล้า จึงมุ่งศึกษาพุทธ พุทธาคมจากหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่า ซึ่งเป็นพระมอญ จากอยุธยา จนมีความเชี่ยวชาญชำนาญทางพุทธ พุทธคมมาก มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เล่าลือกันในบรรดาชาวบ้านมากมาย ต่อมา อีกสี่ปีต่อมา โยมปู่ของท่านได้ป่วยหนัก ท่านจึงได้เดินทางกลับมายังอำเภอโพทอโพทะเล แล้วก็ย้ายมาจำพรรษาที่วัดคงคาราม หรือวัดบางคลานใต้ได้หนึ่งพรรษา ท่านเป็นพระที่เลืองวิชาชอบเล่นแร่แปรธาตุ แต่หลวงพ่อเงินทั้งเคร่งธรรมวินัยและชอบความสงบ ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านได้ย้ายไปอยู่ที่วัดไทยน้ำเป็นเวลานานถึง สามสิบห้า ปี โดยท่านได้พัฒนาวัดไทยน้ำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหลายๆด้าน ต่อมาหลวงพ่อเงิน ได้ย้าย ไปอยู่ในหมู่บ้านวังตะโก ลึกเข้าไปในลำน้ำเก่า ห่างจากวัดคงคารามคนละฝั่งเท่านั้น ต่อมาได้สร้างวัดหิรัญญาราม วัดวังตะโก เกิดขึ้นเป็นพระอาราม หลวงพ่อเงินเป็นผู้สร้างไว้ ตอนที่ย้ายมาจากวัดคงคาราม หลวงพ่อเงินได้นำกิ่งโพติดตัวมาหนึ่งกิ่ง และนำกิ่งโพนั้นมาปลูก ปลูกเสียงทาย ความว่าหากต้นโพตายก็คงจะอยู่ไม่ได้ ถ้าหากที่นี่จะเป็นวัด ก็ขอให้ต้นโพนั้นเจริญงอกงามขึ้น ปรากฏว่า ต้นโพเจริญงอกงามแผ่ก้านสาขาใหญ่โต กล่าวว่า เดิมที่ท่านจากวัดคงคารามไปแล้วก็มาปลูกกุฏิด้วยไม้ไผ่มุงหลังคาแฝดอยู่องค์เดียว พร้อมกันนั้นได้นำ ต้นกิ่งโพมาปักไว้ที่ริมตลิ่งหน้าพระอุโบสถเก่า ทำให้ มีเหตุการณ์นั้นเป็นจริงดังคำอธิษฐาน พื้นที่แบบนั้น เป็นวัดวังตะโกเกิดขึ้น เป็นพระอารามแห่งนี้ที่หลวงพ่อเงินได้เป็นผู้สร้างไว้เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต่อมาวัดวังตะโกหรือวัดหิรัญญาราม หรือวัดบางคลานได้เจริญรวดเร็ว มีผู้คนเคารพนับถือแล้วฝากตัวเป็นศิษย์ขอมาฟังธรรม ขอ เครื่องรางของขลัง ขอให้หลวงพ่อช่วยรักษาโรค หลวงพ่อเงินท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุชาและสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณฝ่ายวิปัสสนา ในช่วงบั้นท้ายของชีวิตหลวงพ่อเงินยังคงเดินทางไปวัดท้ายน้ำเสมอ จึงเป็นที่มา คำต่อท้ายว่าวัดเก่าหลวงพ่อเงินหรือวัดท้ายน้ำนั่นเอง หลวงพ่อเงินนับเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงทางด้านไสยเวทเยี่ยมยอดที่สุดของเมืองพิจิตร จนเมื่อมาอยู่วัดวังตะโกและได้พัฒนาวัดจนเป็นรุ่งเรืองเป็นที่รู้จักกันทั่วไป หลวงพ่อเงินสามารถเป็นผู้ รู้ด้วยญาณวิเศษอย่างมหัศจรรย์และยังเป็นหมอเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้แก่ชาวบ้านได้อย่างชะงักอีกด้วย ความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน เอ่อเป็นที่ล่ำลือไปไกลมาก ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมามีหลายรูปนะครับเช่น หลวงพ่อพิษ แห่งวัดละมังขมังที่มีชื่อเสียงทางด้านตะกรุดคู่ชีวิต สอง หลวงพ่อน้อยวัดคงคารามผู้สร้างตะกรุดหนังปลากระเบนและตะกรุดหนังอีเก้ง สาม ปลักชุมแห่งวัดท้ายน้ำ สี่ หลวงพ่อหอมแห่งวัดหลวง ห้า หลวงพ่อนวล แห่งวัดหาดมูลกระบือ หก หลวงพ่อฟุ้งวัดปากน้ำ เจ็ด หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ย แปด หลวงพ่อไปวัดท่าหลวงผลผู้สร้างเหรียญ หล่อหลวงพ่อเพชรจำลอง เก้า หลวงพ่อภูวัดท่าจอง สิบ ภายหลังท่านเป็นเพื่อนกับหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่สุขก็ได้ฝาก พระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มาเป็นลูกศิษย์ ฆราวาส กับหลวงพ่อเงินด้วย หลวงพ่อเงินได้เป็นพระอุชาที่นี่และสมณศักดิ์ท่านเป็นเจ้าคุณฝ่ายวิปัสสนา หลวงพ่อเงิน ได้ถึงแก่มรณภาพ ด้วยโรคชราเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง สิริอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อเงินนับเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เลื่องชื่อทางด้านไสยเวทเยี่ยมยอดที่สุดของพิจิตร ได้ได้มาอยู่วัดตะโก ได้พัฒนาวัดจนเป็นที่รุ่งเรืองเป็นที่รู้จัก กันว่าหลวงพ่อเงินสามารถเป็นผู้ อย่างรู้ญาณวิเศษอย่างมหัศจรรย์ และยังเป็นหมอที่เชี่ยวชาญรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้แก่ชาวบ้านด้วย ผลงานที่สำคัญของหลวงพ่อเงินนะครับคือหนึ่งทางด้านก่อสร้าง หลวงพ่อเงินมักเป็นธุระในการก่อสร้างวัตถุ วัตถุถาวรวัตถุท่านเป็นนักก่อสร้างควบคุมการก่อสร้างโดยตนเอง รวมทั้งท่านได้ลงปัจจัยในการก่อสร้างวัตถุมงคล เงินบริจาคที่ท่านชอบสร้างอีกอย่างหนึ่งนอกจากโบสถ์วิหารศาลาก็คือศาลาพัก ร้อนที่คนสัญจรไปมา สอง ทางด้านการรักษาโรควิชาแพทย์แผนโบราณหลวงพ่อเงินเป็นหมอแผนโบราณ เชี่ยวชาญทางด้านรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยยาสมุนไพรบางครั้งก็ใช้น้ำมนต์ซึ่งก็ให้ผลด้านจิตใจปัจจุบันยังมีตำรานะยาและสมุดข่อยของท่านที่เก็บรักษาไว้ที่วัดบางคลาน สาม ท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทางด้าน วิปัสสนาเป็น ศิษย์รุ่นเดียวกันกับหลวงปู่หลวงพ่อสุขแห่งวัดปากคลองมหาเท่าจังหวัดชัยนาท ซึ่งท่านได้แนะนำให้กรมหลวงชุมพรเกียรติอุดมศักดิ์ ได้มาเล่าเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อ รวมทั้ง สมเด็จ พระสมณศักดิ์เจ้ากรมพระยาวิชาญ วิชรยานวรวโรรส ก็เสด็จมาประทับที่วัดวังตะโกอยู่หลายวันเพื่อเรียนทางด้าน ธุระวิปัสสนา สี่ พระเครื่องหรือพระพิมพ์หลวงพ่อไม่นิยมสร้างพระเครื่องเพราะท่านบอกว่าคงกระพันชาตรีเป็นเรื่องเจ็บตัว พระเครื่องรุ่นที่หลวงพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่จึงมีน้อยและมี คุณานุภาพ ทรงคุณทางแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีและมี เมตตามหานิยม สถานที่แนะนำเมื่อมาเที่ยววัดบางคลานหากมีโอกาสมาเยือนที่พิจิตรแล้ว ไม่ควรพลาดชมพิพิธภัณฑ์นครชัยบวร ในส่วนของอาคารต่างๆภายในวัดบางคลานประกอบด้วยพิพิธภัณฑ์นครชัยบวร อันเป็นพิพิธภัณฑ์รูปมณฑปสองชั้น หนึ่ง ชั้นบน ประดิษฐานรูปหล่อเท่าองค์จริงของหลวงพ่อเงิน พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงซึ่งเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่ สอง บริเวณชั้นล่าง เป็นที่จัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆที่ทางวัดได้สะสม และเก็บรักษาเอาไว้เพื่อการศึกษาและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทย ส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุที่มีผู้คนนำมาถวายท่านเช่นพระพุทธรูปพระพิมพ์เครื่องปั้นดินเผา วัดบางคลานนะครับเปิดให้ ประชาชนเข้ามานมัสการ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สวัสดีครับ